สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว พระขุนแผนอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นพระขุนแผนอุ้มนางนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกุมารทองนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สองนะครับที่ผมได้เช่าหาบูชามานะครับ อีกองค์หนึ่งจะเป็นพระขุนแผนอุ้มนางขี่ม้าสีหมอกออกศึกนะครับ พระขุนแผน ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีความโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะครับ จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนี้ถือว่าสูงมากครับ มาดูลักษณะองค์รวมคร่าวๆของพระขุนแผนองค์นี้นะครับ เนื้อพระจะเป็นเนื้อผงว่านมวลสารนะครับ เนื้อพระจะออกไปทางสีเหลืองทองนะครับ เนื้อจะคล้ายๆกันกับพระขุนแผนอุ้มนางขี่ม้าสีหมอกออกศึกเลยนะครับ องค์นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า พระเกจิอาจารย์ท่านใดเป็นผู้จัดสร้างนะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นพระเก่าโบราณมากครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่พอจะมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำผมมาได้นะครับ พระขุนแผนนะครับ รุ่นนี้ ถือว่าจัดสร้างได้สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ เนื้อพระก็ถือว่า มีความ หนึบนะครับ ค่อนข้างที่จะหนึบนะครับ เนื้อแน่นนะครับ ออกผิว มันวาวนิดๆนะครับ พระจะมีกลิ่นหอมนะครับ ออกมาจากตัว เนื้อพระนะครับ กลิ่นลักษณะ คล้ายกันมากนะครับกับ พระขุนแผนอุ้มนางขี่ม้าสีหมอกนะครับ องค์นี้ผมก็จะนำไป จับกรอบนะครับ จับกรอบแล้วก็จะเอาขึ้น ไว้บนหิ้งพระนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยเห็นมีในแผงพระนะครับ พอดี ผมไปเจอนะครับ ก็เลย เช่าหาบูชามา เก็บสะสมไว้นะครับ พระขุนแผนนะครับก็ เป็นพระที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทุกวันนี้ในแผงพระไม่ค่อยเห็นนะครับ พระขุนแผนที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ เล็ดลอดมานะครับ เนื้อพระมีกลิ่นหอมมากครับ ครับ วันนี้ผมก็ ขออนุญาตรีวิว เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆและ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ